ครับโซสวีทถูก
ครับ โอ้ชัวร์เลยพี่
มา VIP ที่ร้านไปกันใหญ่หน่อยค่ะพี่หนู
ต้องครับผม
นี่น้องอ้อนแล้ว
อยากเป็น
เนี่ย
สาวๆแบบว่าลูกค้า VIP บ้างอะค่ะ
นี่พี่หัวดำน้องบอกว่า10,000
นี่
feel เมียนะพี่นะผมก็อยากเห็นเหมือนกันเนี่ย
แบบ feel เมียแบบข้ามไป feel เมียเลยพี่ไปดูแลดีเกินอะดีมากอะ
ทำบุญด้วยอะไรถึงจะได้แบบนี้
ไม่ต้องทำบุญค่ะมาเลยพกตังค์มาแล้ว <laughs> พกตังค์อย่างเดียวค่ะไม่ต้องทำหรอกบุญ
พี่รักใครไม่ได้เพราะหัวใจอยู่กับน้องป๊อกกี้อีกแล้วพี่เอกชัย
ขอขอบคุณครับน่ารักมากครับ พกไป20,000อยู่ได้กี่ชั่วโมง
20,000 20,000 ก็น่าจะ
ได้ ฮัลโหลครับ
น่าจะ10ชั่วโมงไหมอะประมาณ
ฮัลโหล ครับผม
10 ชั่วโมงมั้งคะ
อยู่ครับ
ทั้งคืนแล้วค่ะ
ทั้งคืนเลยค่ะอยู่กับหนูก็
ทั้งคืนเลยค่ะพี่เอ็ม 20,000นี่ก็
20,000นี่หนูถวายตัวให้ไปเลย
ได้ครับได้ครับ
ไหวโตเป็นเมียแล้วครับ
ได้ครับ
หนูถวายตัวเป็นเมียไปเลยค่ะ
โอ้ย อุ้ย
มีแฟนหรือยัง
หมวกมาแล้วหนึ่งใบ
จริงไหมเนี่ย
ไอ
จริงมาแล้วหนึ่งใบเออ เป็นใบที่สองมันเนี่ยเหมือนมันเด้งสองครั้งเดี๋ยวขอดูก่อน
อยากมาอยากไปมาได้เลยครับเพราะพี่
พี่เขาชื่อเกาหลีอ่ะอ่านไม่ออก
อ๋อคำสมิดา
ชินสนุพงศ์ครับผม
หนูต้องกินสองช็อตใช่ไหม
ต้องเอ้ยเขาให้มาสองหมวกเลยก็คือต้องกินสองช็อต
โอเค
แล้วก็คำสมิดาด้วย
อ่า
ว้าว นี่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 สองช็อต
ชอบเต้นหนูชอบเต้น
ไหนน้องบอกว่าชอบเต้น
คำสมิดาโอป้า
อ่ะคำสมิดาป้า
โอเค อ่านชื่อพี่เขาไม่ออกอ่ะ
โอ้โห
เขาชื่อมาเป็นเกาหลีเลยอ่ะ นี่ไง
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
อร่อย
โอ้ยพี่เขามาสามใบแล้วเหรอ
อะไรเปล่า
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูก่อน เราเปลี่ยนการสัมภาษณ์เป็น สัมภาษณ์จากข้างหลังไหม
โอ๊ย
นั่งคอมนี้ลองนั่งคอมนี้ดิ
โถ
นั่งคอม
มันจะแปลกๆนะพี่นะ
ได้นั่งคอม
จิ๋มหนูจะฉีกไหมเนี่ย
ใช่แล้วหันหลังหันหลังไป นั่งคอมนั่งคอมนั่งคอม
มันกว้างมาก
พี่ชอบโรคจิตอ่ะ ได้นั่งหันหลังไป
อะไรสิฮะ
หันหลังไป แล้วพี่จะสัมภาษณ์จากโอเคพี่จะสัมภาษณ์อย่างนี้เอาอย่างนี้ดีดี
โอ๊ย มันไม่ได้
20,000 เลย
นี่อันนี้ใหญ่น้องนั่งตัดนี่เอา feel นี้ไปก่อนนะฮะพี่จินตนาการไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวถามก่อน TikTok บินไหมไม่เกี่ยวเนาะมันก็ชุด
ไม่ทราบ
บิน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 
ก็ครบเลย
TikTok ถ้า
เอาคนหันหลังคุยกันต้องบินด้วยเหรอ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันอะ
ก็ไม่ได้อะไรซะหน่อย
บินไม่รู้แล้ว
พี่ขอสัมภาษณ์ท่าเนี้ย โอเค
พี่จะสัมภาษณ์ว่าอะไร
พี่จะไลฟ์ท่านี้อุ้ย700 คน
พี่จะสัมภาษณ์ว่าอะไร
คนมาจากไหนกัน
อยู่ดีเนี่ยพอหันหลังปุ๊บคน
มาดูหลังอยู่เหรอ
พี่โทนี่บอกโยกด้วยดิเดี๋ยวพี่เดี๋ยวยังโยกไม่ได้ยัง
ขึ้นเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว พี่ใจเย็น
อะไร
มาให้เขาเปย์ก่อนดิโอ้เรานี่ก็ใจง่ายเนี่ย
ยังไม่ได้ รีบไปไหนเล่าแหม
หนูเป็นคนใจง่ายค่ะ
หันหลังไว้ก่อน หันหลังไว้ก่อน เอียงข้างสัมภาษณ์เอาอย่างนี้แหละอย่างนี้โอเคดี
ทำไมถึงทำแบบหนูแบบนี้
ขอขอบคุณไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ไอพี่ก็ใช้บอกเปลี่ยนท่านั่งเถอะเสียของ
โอ้อ่านไม่ทันเลยอ่านไม่ทันเลย 900 คนเลยหันหลังปุ๊บ900
ทำไม
คนแล้ว
พี่เห็นหน้าหนูไอ้มันขึ้นมันไม่ใช่หลัง
เขาอยากเห็นข้างๆแบบนี้แหละ
โอ้
เดี๋ยวพี่ช่วยหมุน พี่ช่วยหมุน เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาหนูมาทำอะไรเนี่ย
หลังสวยนี่ไงพี่เขาบอกมาแล้วเนี่ยพี่ user หลังสวย
นะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ส่งของขวัญหนูหน่อยเร็ว
พี่หน่องบอกจะปิวตอนโหนกออกนี่แหละ
ผม <laughs>
ดอกหนูใหญ่ด้วยหนูบอกเลย
ครับ
ไอ้
แม่
พี่ขอบคุณมากครับพี่คนเปย์หมวกมาผมยังไม่รู้ชื่อพี่เลยหรือผมอาจจะอ่านไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะครับ
มีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะไม่มีใครเอา
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์1,000 คนแล้
โธ
พอหันหลังแล้วพอหันหลังปุ๊บคนขึ้นมากระจายเลยนะ
วพันคน่แล้ว งั้นไม่ต้องหันหน้ามาเลยนะ
ไม่
น้องไม่มีใครอยากเห็นหน้าแล้วไม่มีใครอยากเห็นห้น้าแล้ว
ไม่ได
ไม่มีใครอยากเห็นหน้าแล้วเป็นการไลฟ์ที่ดีมากเลย
นี่มุมเซ็กซี่นะครับใช่ครับผม
เอาโถ
ขอขอบคุณครับพี่สรวิทย์ครับสำหรับกุหลาบสามดอกนะครับคนเยอะมากจริงครับพี่ตอนนี้ผมอ่านไม่ทันเลยครับพี่
เห็น ทำไมล่ะเห็นไหม
เอ้ย บอเจมมาหน่อยครับ
หันหลังแล้วดันฟีดเหรอ
ช่วยอ่านไลฟ์หน่อย โอ้2,100 คนแล้วจะบ้ากันละมังแล้วนะครับ นี่นะครับจาก
นี่ TikTok นี่ TikTok นะครับ
TikTok นะครับ 1,100 คนแล้วนะครับตอนนี้ให้ดูนะครับ 1,100 คนแล้ว
ใครสนับสนุนได้ใครอยากเห็นน้องเห็นนะครับเข้ามาเข้า
ขอขอบคุณกุหลาบครับผมขอขอบคุณกุหลาบทุกดวงนะครับ
TikTok ไปเปย์ได้เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วางยานอนหลับ เมียแป๊บกำลังไปเชิญครับพี่หน่องครับพี่
โอ้รีบเลยรีบเลย
อ๋อพี่เขาบอกอยากเห็นด้านหน้าหน่อยเราก็จับหม
จะหุมุนจะ
นเฮ้ยกูได้เอามุมนี้ดีกว่าผมว่ามุมนี้ดีกว่าพี่เอาข้างๆแบบนี้ดีกว่า
ไปโดนไปก่อน
อืม
ผมชอบข้างแบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยหันมุมพี่อยากเห็นมุมไหนพี่บอกผม
ของพี่
หรือจะพี่อยากให้น้องตีลังกาพี่ก็ไปหมวก
เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยวจะตีลังกาคุยกัน
จะให้ตีลังกาต้องส่ง
อ๋อก็กลับกล้องไง
นะโธ
เราก็กลับกล้อง่ให้ไง
สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
พี่เอกชัยบอก
คนบ้าอะไรน่ารักแท้
ดูดีกว่าหันหน้าอีก นะ
เฮ้ยพี่บอกข้างหลังดีกว่า
โธ่
ดีอ่ะ
ใช่เนี่ยมีคนบอกข้างหลัง
ทำไมเป็นคนอย่าง
ข
ดีกว่า
นี้ล่ะ
อบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วย คนน้อยมากเลยดูดิ กี่พันคนแล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านไม่ทันอ่ะ
ผม
เห็นหลังหนูปุ๊บคนดูขึ้นเลยงง
เป็นไงครับ
เฮ้ยมาผัดกันบ้างดิโอ้โหนี่ต้องให้พี่เจมส์แล้วถ้าระดับ 1,100 แล้วขึ้นมาแล้ว
สวัสดีครับร้านอยู่แถวไหนเอ่ย
หนูต้องกลับตัวได้ยังเนี่ย
สวัสดีครับผมผิวดีมาก
พอ
ร้านอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับร้านอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับผม
น้องหันหลังปุ๊บเนี่ย คนเข้ามาใหญ่เลยเขาอยากเห็นน้องแค่ข้างหลังเลย
ร้านประเสริฐมรกิจ33นะครับมากันได้เลยนะครับพี่เสน้อย
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
ครับ 1,200
ครับสวัสดีเลยครับ
ให้หนูเล่นอะไรเนี่ย
ร้านไปกันใหญ่ประเสริฐมนุกิจ33ครับไป2,000เลยร้านอยู่ตรงเกษตรนวมินทร์ครับผมสองคนหลังแจ่มมากเลย ไอ้เขาใส่
นี่
อ๋อมองข้ามหนูไปเลย
หลังสองคนเลย
พี่จิรยุทธ์ส่งมา35ดวงแล้วนะครับขอบคุณมากครับพี่จิรยุทธ์ส่งมา
ขอบคุณค่ะ
แพงครับผู้ชาย 500
35 ดวงนะครับผม
อะไรนะ
พอ
พี่จิรยุทธ์ส่งมา 35
ชั่วโมงเท่าไหร่ชั่วโมงละ 1,200
โอ้
ดวงพี่
ครับผม
ยขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณนะครับ
ผิวนี้อยากไปรุ่นน้ำแข็งเลยชอบข้างหลัง
ขอบคุณพี่จิรยุทธ์หน่อย
ฮะ
มากใส่ตัวเล่นเมื่อวันปี
ขอบคุณพี่จิรยุทธ์ 35 ดวงหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
3,000เลยงานดีหวานเจี๊ยบ20 20จังหวัดไหนครับกรุงเทพนะอยู่กรุงเทพครับผม
หนูหันหน้าเลยเนี่ย
โอ้1,300 คนแล้วครับพี่
ได้เลยนะครับชนรงค์
ทำไมหนูหันหลังแล้วกันนะ
แชร์เลยครับพี่
สุริยะนะครับ
อีกใบแล้วนะพี่อ้าวพี่เขาส่งมาอีกใบหนึ่ง
อีก8 วันมาได้เลยครับพี่น้องรออยู่
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วไอ้หนึ่งช็อต
ได้หนึ่งช็อตขอบคุณมากครับผมให้2,000เลย
โอ๊ย
ชื่อร้านไปกันใหญ่นะครับพี่มาเห็นได้เลยนะครับพี่
อยากเจออยากเจอเอวติดไฟไหมเอวติดไฟครับผมเดี๋ยวเจอเอวครับผม
คำสมิดาโอป้าด้วยลูก
ฟังธรรมดาโอป้า
นี่ป๊อกกี้ต้องกินแล้วพี่
นี
ร้านจังหวัดกรุงเทพ
เอกชัย
่
ครับ
พี่เอกชัยเปมา100ดวงขอบคุณพี่เอกชัยด้วย
พี่ตั๊กเคยมานะครับแต่พี่ตั๊กยังไม่เคยเที่ยวนะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่เอกชัย
เอาไปเลย